ทรง ศีล ทาง ทรง ศาสตร์ จึงทรง ชาติจึง ทรง ชาย บัว บุญ จึง เบ่ง ใบ อุ บน บานบนทาน ธรรม พระเอ๋ย พระ ผ่านกล่าว ทุก คำเช้าไทยชื่น ช่ำ พระ มหา กรุณานาม คือน้ำ ทิพย์ ลิบมาลม ดิน พระทศมิน ปานปิน เพชร จึงสำเร็จ เด็ด ภาย ริน ฟื้น ฟ้า ฟื้นธานิน จึง พิน โย ยิง โอ ลาน พระ เอ๋ย พระ ผ่านฟ้า พระ เดชาจง ชาย ชาญ แม้น มี มวลมัว มาน จุง มอดมวยด้วยพระบารมี มัว มิตร จอง มานาคง น้ำจิต ตรง เต็มไม ตรี ไพร ฟ้า ประชาชี สามัคคี อยู่ มั่นคง เดชะ พระ ไตร รัตน์ ทั้ง ศีล สัตว์สร้าง เสริม ส่ง พระบารมี จากเกรียวง ทุก พระองค์เป็นทอง ชัย
แรง รัก